อาถูพื้นอาถูพื้
ดุย เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยหน้า
น
หน้าเลอะหน้าเลอะโอ้โหอย่างเลอะเลย
หน้าในเลือดหน้าในเลอะหน้าเลอะหน้าเลอะโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นถูอะไรเนี่ยนั่นน่ะไม่ได้ถูพื้นแหละนั่นนายคือถูหน้าฉันเป็นสกปรกนะหน้าฉันสะอาดกว่าพื้นเยอะ
ไม่ใช่ นี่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 
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ทำไม
แล้วไม่มีรอยเท้าอะไรก็ไม่รู้เพื่อนถูถู
ทำไม
เฮ้ย
ทำไม
เออ
ถูถู
เขียวๆอ่ะ
เราต้องมาทำงานอีกแล้ว
<laughs> กาดึกเออ
เราก็ต้องทำงานสิพี่โมเราจะได้มีเงินซื้อเสื้อซีบิงใหม่คอลเลกชัน
นายอยากมีตังค์หรือเปล่าล่ะ
จัดเต็มไงล่ะ
เออ
เออขายเป็นแสน Robux เลยเสื้ออะไรวะ
เสื้อใหม่อะสิ
ใช่ไหม
<chuckles>
อุ้ย เราจะเริ่มจับเวลา พวกนายมีเวลาเพียงแค่สามวันเท่านั้น อุ้ย
เฮ้ย
และถ้าผ่านการคัดเลือกสามวัน เราจะปล่อยให้พวกนายอยู่ที่นี่ตามลำพังอีกเจ็ดนายมีเวลาสิบวัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีอวกาศค่ะ
โอ้
ตอนนี้งานของพวกนายคือการทำความสะอาดที่นี่ มีเวลาเพียงแค่สิบวันเท่านั้น และพวกเราจะมารับนะคะ
เฮ้ยมันเปิดแล้วประตู
โอ
ว้าว
เค
เฮ้ยเพื่อนดูดิมีป้ายด้วย
เราต้องทำไงอะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเราจะมีไม้ม็อบกันคนละอันนะ
เนี่ยเอ
แล้วก็ที่นี่เนี่ยมีค่าความสกปรกอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
โอ
เอามา
งั้นเรา
้
มามามา
เช็ดเลย
อย่างแรกเราต้องเอาที่ถูพื้นมาก่อนป้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้นี่ไง
ถังน้ำเหรอ เฮ้ยนี่ไง
วาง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 
เราทำการบรรจุถังน้ำใส่ลงไป เยี่ยมเสร็จเรียบร้อยจะมีเครื่องมือต่างๆอยู่ตรงนี้
วางแล้ว
นี่ ซื้อก็ สามสิบเจ็ด Robux นะทุกคน
ส่วนอันนี้เป็นถังขยะนะครับ
จิ้มจิ้ม
โอเคครับ โอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ยซากเอเลี่ยนเหรอ
โอ้ยฉันเช็ดจนผ้าแดงแล้วเนี่ย
นี่ไอ้นี่คือมนุษย์อะไร
เออ
แล้วถังขยะนี่ทำไงเพื่อน
อุ้ยหน้าตาโอ้ย ชิ้นเดียวคือเต็มถังขยะเลย เราเอาถังขยะที่เราทำมาเต็มแล้วเนี่ย เอาไปทำการเผานะทุกคน
แล้วเอเลี่ยนเนี่ยเอาเลี่ยนเอเลี่ยนไปเผาเหรอเพื่อน
นี่ไงฉันเผาแล้ว
น่าจะเผา
อ้าว
บึ้ม อุ้ยได้สิบแปดบาท
โอ้
เผาทั้งตัวได้ไหม
กิน ฉันอยาก
โอ้ย
ฉันอยากกินนะมันสุกไหม
โอเค
กินได้ด้วยเหรอ
เอ่อในระหว่างที่เราทำงานเราสามารถกินมันได้นะอุ้ยแล้วตรงผนังดูดิ
เออมันอาจจะสุก หมูเลอะมากอ่ะ
ผนังนี่มีคราบสกปรกเต็มไปหมดเลยฉันไม่รู้ว่ามันเป็นคราบเอเลี่ยนหรือว่าเป็นคราบอะไรเนี่ยมีใครมาเขียนอะไรไว้ด้วยโอ้ย
โอ้เชฟต้องมาชุบน้ำแล้วนะเพื่อนนะ
เอาเช็ดเช็ด
สถานีอวกาศนี้ยังกับโรงเรียนอนุบาลเลยแฮะเอะโอ อย่าบอกนะว่านี่คืออาหารของเอเลี่ยนน่ะหนอน
มันกินหนอนเหรอ
ฉันเจอหนอนนะพี่โมอ้าม
ไม่ใช่ผม
อ่า
ผมไม่ใช่ปลา
นายเป็นไร
ฉันไม่ได้เรียกว่านายเป็นปลา
กินหนอนทอด
แล้วเป็นไร
นายเป็นเอเลี่ยน
กรรม
เอ้ยมีอะไรอีกไหมนะอุ้ย ตรงนี้มีเศษเหล็กด้วยเราเอาเศษเหล็กไปคราฟของได้นะ โอเคทำความสะอาดพื้นผนัง แล้วก็อย่าลืมเก็บอุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อยนะห้องแรกของเราเราต้องการการเอ่อฉีดสเปรย์
ผมถู
นี่นี่นี่นั่นแหละ
เดี๋ยวผมไล่เก็บ
โอเค
กราฟฟิตี้ตรงนั้นเฮ้ยพี่ไม้
ไล่เก็บขยะก่อนนะ
ฉันฉันฉันว่าเมื่อกี้มันไม่น่าใช่กราฟฟิตี้นะมันมันเหมือนเป็นรอยรอยเล็บอะแสดงว่าในห้องนี้อาจจะมีเอเลี่ยนป่ะสัตว์ประหลาดเหรอ
มีหนอน
ดูดิเท้าใหญ่เบ้อเร่อ
เออ
เฮ้ยหนอนมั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 นของติดเชื้อทำไงอ่ะ
ไม่รู้อะ
เก็บได้ไหมเก็บไปเผา
เฮ้ยตอนนี้อ๋อ พอเราแบบว่าไม้ม็อบเราเป็นสีแดงเลือดแบบนี้นะเราต้องเอาไปชุบน้ำด้วยไม่งั้นเราจะไม่สะอาด
ใช่สิ
อ่าฮะ
โอเคเรียบร้อย
เหมือนเราเหมือนเหมือนเราถูบ้านอ่ะ
แป๊บแป๊บเดี๋ยว
ก็จริง
สกปรกอะนะ
เอาเดี๋ยวเอาถังมาให้ใกล้ๆนี่อะ
ไม่น่าล่ะ ฉันถูเลือดตรงนี้แล้วคือแบบมันกระเด็นเลือดสาดกระเซ็นอะ เราทำความสะอาดไปได้สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเพื่อน เต็มห้าสิบนะ และนี่อะไรอ่ะอุ้ย
อีกเยอะอีกเยอะ
เย่
เราสามารถซื้อนี่ได้ครับเป็นม็อบทำความสะอาดแบบรถหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux อะจัดไป
เฮ้ยเจ๋ง
เฮ้ยของดีเลยเหรอ
ไม่รู้แฮะ โอเคฉันซื้อม็อบแบบพิเศษมาแล้วเพื่อน
ฮะ
ปึ
มัน้คือแบบไหนอ่ะ
ม ปูนปู
มันเป็นนิมบัสสองพันเปล่า
น ทำความสะอาดถ้าอย่างนั้นเนี่ยหน้าที่การถูพื้นให้เป็นหน้าที่ฉันเองนะเดี๋ยวฉันจะถูให้บูนบูน
ได้เลย ผมเก็บขยะให้
แล้วก็หน้าที่การทำการสร้างความวุ่นวายกับเพื่อน
เฮ้ย ผมต้องยุ่งอะไรกับ
เฮ้ยนาย
ปูน
เพื่อนเอา
วุ่นวายจัดว้า
โอ้โอ้
โอ้
ระเบิด
อุ้ยอะไรระเบิดอ่ะอะไรระเบิด
ถือระเบิดอยู่เพื่อนไม่เห็นเหรอ ผมถือระเบิดอยู่
เอา
ว้า
โอ้ย
เวรกรรม
พี่จะทำอะไรเนี่ย
ผมไม่ได้ทำทำไมโอ้
โอ้ย
โอ้ยพี่ไหม
ฮะ
นิสัยแย่มากนะ
ไม่นายเหมือนกันแหละ
เฮ้ เรารีบทำการเผาขยะก่อนดีกว่านะ
โอ้ย
นั่นไงนั่นไง
ไอ้โม่ไอ้โม่ระเบิด
อ้าว
เผาขยะลงไป อุ้ยได้เงินมาสิบบาทโอเคตอนนี้มีเงินอยู่ทั้งหมดหกสิบบาทแล้ว
อันนี้ถังขยะ เอาถือไปไหนเนี่ย
เผาไงไม่เผาเหรอ
ถือถังไปไหน
อ๋อไม่ใช่ของเผาเหรอ
ข้างบนนั้นคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่มันยังไม่เต็มถังเลยใจเย็น
เฮ้ย
โอ้ใครที่เลือดไม่เต็มสามารถมาซื้อเลือดเต็มได้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โอเค
แล้วมีขยะไหมข้างบนอ่ะข้างบนข้างบนเอา
ถังน้ำถังน้ำ ว้าย
เอา
กำลังถามเลยข้างบนมีขยะไหม
มี
แล้วมันจะใกล้ตายแล้ว
มีแต่ว่ามันมีคนที่เกะกะกว่าขยะอีก
อะไรอ่ะ
เอาแล้วมันเอาถังผมไปไปเผาด้วย
มันต้องเอาไปเผาสิมันมีขยะอยู่ด้านในอ่ะ
จุ่มจุ่มจุ่ม
มันยังไม่เต็มถัง
ฝั่งนั้นอะไรเนี่ย แล้วถังน้ำล่ะ
ถังขยะมีอีกนะ
ถังน้ำที่แบบว่ามันไม่เต็มเราเอาออกมาก่อนได้ไหมปึ้งโอเคเรียบร้อย
ไม่คือนายต้องนายต้องซักจนเต็มนะ
อันเนี้ยฉันมีถังน้ำสีชมพูฉันสามารถเอามันไปทำอะไรได้บ้างเทตรงไหนอ่ะหรือเอาไปเผา
น่าจะ ไม่มันน่าจะกลายเป็นเอาไปเผา
เอากลายเป็นขยะเลยเหรอ
โอเคงั้นฉันเผานะ อ๋อเขาบอกว่าเผาได้ห้าบาทเพื่อน
ใช่ เออสุดท้ายมันจะกลายเป็นเวสไง
อืม
อ๋อ
เรียบร้อยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ผ่านโซนแล้วไง
เร็วรีบไปตอนนี้ฉันเปิดประตูให้กับพวกนายแล้วแล้วถ้าพวกเราไม่ไปอ่ะประตูประตูจะเปิดภายในแค่สิบเจ็ดวินาทีเท่านั้น
มัน
จริง
นายก็จะโดนขังไงเรา
จะมีเอเลี่ยนมาใหม่เหรอ
เข้ามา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 
โอ้
โอเคมาทันมาทันทันนะ
เรียบร้อย
ทัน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 
เฮ้ยอะไรอ่ะกี้เหมือนเหมือนเอเลี่ยนเลย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นป่ะแวบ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 
ตัวแดงๆอ่ะ
ตัวอะไรอะพี่กิตเหมือน
ฮะ
ฉันฉันฉันมองไม่ชัดเหมือนกันฉันไม่เห็นไม่ทันเห็น
เหมือนตัวอะไรไม่รู้ใหญ่
ไม่เห็นนะ
ๆมันเป็นเงาดำๆอะ
ไม่ได้หันไปดูอ่ะ
นี่เราสามารถซื้ออุปกรณ์ต่างๆได้นะตรงนี้มันเป็นหน้ากากแล้วก็มีปืน taser ปืน stun กับเอ่ม
โอ้โหเพื่อนเละเทะ
อุ้ย
นี่คืออะไรอะกุญแจเก่าๆเหรอ
กว่าเดิม อาจจะอาจจะมีห้องที่มันล็อกก็ได้มั้งต้องไปลองดู
อือหือ นี่เลย ที่สำหรับชุบชีวิตเพื่อน โอเคเยี่ยม
โอเค very good
โอเคน่า จะมีประโยชน์
ใช่ เอาล่ะเริ่มการถูพื้นกันเลยเพื่อน
เอา
ตอนนี้ขอเป็นหน้าที่ของฉันได้หรือเปล่า
ครบแล้ว
เอ้า
ถูเลย
what ฉันขอโทษนะ
วาย
รถไม่ได้แค่ครั้งเดียวเอ้ย
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยสเปรย์สเปรย์
เอาสเปรย์ฉีด
พ่นสเปรย์พ่นสเป
ไปไปจับมาแล้ว
สเปรย์ฉีด
รย์พ่นสเปรย์พ่นสเปรย์พ่นสเปรย์ใส่
ไปจับมาแล้ว ไม่นะ
โอ้
หน่อย
นี่นะ
เออ
อยู่ๆมันก็โผล่มาเพื่อน
เฮ้ยไอ้เพื่อนมันเป็นเอเลี่ยนไอ้โง่
มันคือเอเลี่ยนเพื่อน
พวกมันไปเผาก่อนที่มันจะตื่นขึ้นมา
เร็วๆๆๆ
ไปเลย
โอ้มันคือ
วายมันตื่นแล้ว
ว้ายตกใจเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอีอี
อุ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ระยัดเข้าเตาอย่างนั้นได้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ยัด
ใช่ได้เลยได้เลยได้เลย จัดไป
เพื่อนมันฟูนะ
<chuckles>
ฟูแล้วมันก็เอาไปเผาดิครับ
เอาเอาถัง
ปึ้ม
นี่แน่
อุ้ยอุ้ยตกตก
ทำการเผาเรียบร้อยหุ้ยเฮ้ยเผาเลือดเต็มได้เงินแปดสิบบาท
เอาอะไรไหม
โอ้
โอ้
ฮะ
my god สุดยอด
วายอ้า
เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะ
ตาย เอามันเกาะหน้าด้วย
อุ้ยอุ้ย นี่ฉันยิงอยู่ฉันยิงอยู่
ระวังระวังระวังขโมยระวังขโมยขโมยระวังโอ้ยโอ้ย
คาโม โอ้ยเอามันหนี
เอาเฮ้ยมันเข้าท่อ
เฮ้ย
อ้าว
เข้าท่อเข้าท่อเข้าท่อ
ไม่แล้วประเด็นคือถ้าเกิดว่ามันเกิดมาเมื่อไหร่แล้ว
ตัวอะไรอ่ะผมตั้งใจทำงานอยู่
มันมันมันเป็นเหมือนกระต่ายผี
ก็มันจะมีรอยเท้าอ่ะมันสกปรกมากนะ เราต้องรีบทำความสะอาดแล้วไปห้องต่อไปให้เร็วที่สุดอ่ะแล้วเตรียมตัวตั้งรับไม่งั้นน่ะเราจะต้องทำความสะอาดแบบนี้ไปตลอดกาล
โอเค เอาถังมาถังมา
เรามีเวลาไม่มากหรอกเพื่อน
จะบอกว่า ขยะเหลือบานเลยเพื่อน
ขออนุญาตเอาเอโอ้โห มีใครอยากเห็นเอเลี่ยนตาโปนบ้างจ๊ะ
ระวังตื่น ระวังตื่น
ไม่แน่
เออรีบโยนเข้าเตาเถอะ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยเฮ้ย
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ รีบไปรีบไปต่อไปพวกนายทำความสะอาดได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโอเค
อ๋อเราทำถึงเกณฑ์แล้ว
รอด้วยรอ
มันไม่มี
เร็ว
ด้วย
ตัวอะไรมาใช่ไหมอะ
เร็ว
ว้าว
พี่กินมาพี่กินมา
โอ้มันถึงเกณฑ์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมัน
ระหว่างรอถูรอยเนี่ยหน่อย
เฮ้ยฉันกลัวฉันกลัวมีตัวอะไรตามพวกเรามาจังเลยอะ
ไม่มีหรอก
ไม่มีไม่มีไม่มี
นายตาฝาด
เอ้าอะไรเนี่ยรถนายนี่
เอ้ย
รถนายอยู่นี่
อ๋อแสดงว่ามันไม่อยู่ในกระเป๋าฉันนะดิ
มันอยู่ใน
เอา
เฮ้ย
บ้าน
ละประตู
ทุก
นั่นแหละ
ต่อไปจะเปิดภายในสามสองหนึ่ง
คน เพื่อความสะอาดแบบฝังรากลึกฉันได้ซื้อปืนนี่มา
ว้าว
ปืนไร
ด้วยราคา
นี่พวกนาย
หนึ่งร้อยแปดสิบ
ตรงนี้เนี่ยมันมีกระดาษทิชชู่นะทำไมเราถึงไม่เอากระดาษทิชชู่ไปเช็ดเนี่ยฮะอุ๊ย
ปืนแรงดันน้ำ โอ้โหกว่าจะเช็ดเสร็จ
นี่มันห้องแช่แข็งนี่
ใช่
เฮ้ย ห้องแช่แข็งทำไมมีกะโหลกเต็มไปหมดเลยอ่ะ
มัน
เอิมฉันว่ามันไม่น่าจะแช่แข็ง
น่าจะมีคนตาย
แช่แข็งอาหารนะนะมันเหมือนเป็นการแช่แข็งมนุษย์
มันแช่แข็งคนตาย
แต่ฉันเอาพวกแบบเอ่อถังขยะไปเก็บของก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
โซบะชา
เฮ้ย
มาเฮ้ย
เขียว
เฮ้ยมันมาแล้ว
อะไรอ่ะ
ฮะ
มันมีตัวอะไรเปิดเปิดท่อไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยผมผมผมแล้วโอ้ย
พี่กินโดนทำร้ายพี่กินโดนทำร้าย
ช่วยช่วยช่วยลุมลุมฉีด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 
ว่า มันคือตัวอะไรอ่ะ
มันคือเหมือนหมาเหมือนหมาอวกาศ
ลุมฉีดมันลุม
นี่นี่
กระต่ายผีกระต่ายผี
ฉีดมัน
นี่มันพ่นน้ำลายใส่มันถุยน้ำลายใส่
เผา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 
โอเคเผาเลย
นี่มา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 นี่
เอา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 
เดี๋ยวลงถังเลย
โอ้ยบ้าเอ้ย
ลงลงไม่ได้
นี่มันร้ายนี่มันร้ายมัน
เรากำลัง
ลงถัง
ลงไม่ได้
เผาเลย
เล่นเส้น
พี่โมมันต้องไอ้นี่เลยมันแค่สลบอยู่
ชา บอกเลยนี่คือการทำชา
เอ๊ะ
โอ้ได้สี่สิบเลยเหรอ
ชาปนกิจ
ชาอะไรครับ นึกว่าชาเขียว
ไม่ใช่ชาปนกิจ
ไข่กบ โอ้หัว เฮ้ยเอ้ยอะไรพี่โมตกใจหมด
ไม่ใช่อันนี้ก็ถังผมไง
คือเมื่อกี้เรากำลังแบบว่าเล่นชาเขียวกันอยู่
โอเค ถังนี้เต็ม ใช่ฉันก็เอาเส้นโซบะเย็นให้พี่กิจกินเลย
<chuckles>
สามสิบบาทฮะ เรียบร้อย ตอนนี้เราทำความสะอาดได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเพื่อน
อุ้ย
เออโอ้โห
ใช้เตาอีกฝั่งก็ได้
แล้วภาพวาดมันเริ่มหลอนขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีลูกตาแบบ มีเส้นเลือดอะ
เอ่อโอ้เราเพิ่งได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง
ใช่ รอบนี้นานนะรอบนี้นาน
แป๊บเดียวอะ อีกแป๊บเดียวพวกเราก็
ใน
ก็ตายละ
ในจ้างมันเอาเราเจ็ดสิบเลยรอบนี้
ฉันหนาวแล้วเนี่ย
เอามันทะลุมาฝั่งนี้วะ
โชะ
เฮ้ยมีคราบที่พวกนายยังไม่เช็ด
โอ้ภาพกราฟฟิตี้เยอะมาก ใครก็ได้เปลี่ยนน้ำให้หน่อยสิ
อ่ะเอามาแล้วเอา
โอ้ยน้ำเขียวมากเอา
เดี๋ยวถังใหม่
น้ำปูแล้วเนี่ย
เอาทิ้ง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 
มาให้
เขียว
ทิ้งทิ้ง
เอาเนี่ย
ขายเลยขาย
จัดจัด
น้ำเขียว
เลยขายเลย
ถังใหม่อยู่นี่
ขอบคุณมากเลยครับ พนักงานชาโม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
ประตูเปิดแล้ว
ประตูเปิดแล้วไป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 
ประตูเปิดแล้ว ถังขยะมาแล้ว ไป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  เครื่องพี่โม่โอ้โหจะเครื่องทุนแรงด้วย
เมื่อกี้ผมผมเห็นหนอนแช่แข็งอ่ะ
เอาแล้ว เรา เราก็ต้องเก็บไปรถนี่ไว้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ เฮ้ย ผ่านวันที่หกมาได้แล้ววะ
เฮ้ย รถ
เอ้ย
ทำไมรถมีสองคันน่ะ
ไข่เอเลี่ยนกับ กับหนอน
มันมาไงอะ
มันมันมันคือของที่ฉันเก็บอะแต่เราไม่ได้เอาไปเผามั้งอันเนี้ย
ทำไมไม่เผาล่ะ
ฮะโอ้
เก็บ
เฮ้ยแล้วมี
โอ้โหแล้วแล้ว
มาทำไม
flamethrower ขายด้วย
รอบนี้ถ้าไอตัวนี้มันออกมาเร็วหน่อยที่เปิดประตูฉันจะเอานี้ไปเผา
ว้าย
มันออกมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โหมากันเป็นหมู่คณะมากันเป็นหมู่บ้านมากันเป็นชุมชน
ทุกคนนี่เนี่ย
รีบเผารีบเผาเดี๋ยวมันฟื้นอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข็นเข็นรถมาก่อนเข็นรถมาก่อน
โอ้ที่เผาอื้อเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยมันฟื้นมันฟื้นเร็วมากไอตัวลูกตาฟื้นเร็วมากครับ
เข็นรถก่อนเข็นรถก่อน
โอ้ยฟื้นฟื้นมันฟื้นด้วยแล้วมันฟื้นแล้วออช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 
เผาก่อนเผาก่อน
เอาเผาเปิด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  บึ๋ง ขอให้ไปสู่สุคตินาลูกตาปีศาจ
ไม่ต้องปิดก็ได้เปิดไว้เลย
ไป เฮ้ย
เดี๋ยวเพื่อความสะดวกของทุกคนผมกระจายถังน้ำไว้ให้ตามจุดต่าง
ขอบคุณแคบ
ครับผม นี่ฉันว่าห้องนี้มันดูแปลกๆนะมันเหมือนเป็นห้องที่เอาไว้เก็บสสารแปลกๆอย่างเช่นเศษกระดูกที่ทำการวิจัยแล้วแล้วแบบว่าเออเอามารวมตัวกันไว้แบบเนี้ย
กระดูกกร่อนนะ
ไม่รู้แฮะ กระดูกเหมือนแบบแคลเซียมไม่สูงอ่ะ
เฮ้ยเอเลี่ยนบอสเอเลี่ยนบอสอยู่นี่เอาไงดี
นะครับผมพร้อมที่จะ
ไม่เอา
ว้าย
ยิงมันด้วยสเปรย์พริกไทยดำ
เรียบร้อย
ระวังระวังเตรียมตัวเตรียมตัว แขนมันขาดแล้วมันจะมีสองชีวิตเออ
เอาเอาเฮ้ย
เออฉีด
ๆนี่เนี่ย
ฉีดอย่างต่อเนื่องฉีดอย่างต่อเนื่องเหมือนหนังแอคชั่น
เออ
เรียบร้อย
โอ้ยเผา
เอาไปเผาเลยครับ
โอ้ยเผา
เอาเลยฮะ
ไม่ต้องปิดก็ได้ครับเปิดไปเลย
วู้
มันไม่ต้องปิดเหรอ
ถึงเวลาเอาซอมบี้
ไม่ต้องปิด
เชอะ ปุ๊บ
เปิดแล้วรอแป๊บเดียวเองเดี๋ยวมันก็
อ๋อ
ไง
ไม่
ฝั่งนี้มีระเบิด
ใช่
อุ้ยอ้าว
ว้าย
เฮ้ย
มันมีซอมบี้
อยู่ในไหน
ตรงผมเนี่ย
นี่นี่เอามันใส่ถังเลย
ไม่ได้ใส่ถังไม่ได้
ไม่รู้ถังมันจะเต็มเกินไปป่ะนะอุ้ยถังเต็มอ่ะ
เต็ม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 
ปูนปูน
โอ้ย ไม่เต็มนาที
ปูนปูน สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วจ้า
อ้าย
ไม้สะบัดหัวเออ
ฉีดน้ำ เอ๊ะ
อุ้ย
นายฉีดน้ำจนเต็มเลยใช่ไหม
ใส่น้ำถุงใหม่
ไอ้
โอเค
แมลงเม่า
เอาไปทิ้งด้วยเดี๋ยวเพื่อน
เฮ้ยนี่อะไรอะ
ศพศพศพ
อุ้ย
เฮ้ย
โดนระเบิดอีกแล้ว
ศพที่ถูกพันไว้ดูดิแล้วถูกพันด้วยเหล็กนะแสดงว่ามันต้องคลุ้มคลั่งมากขนาดไหน
โอ้
ใส่เข้าไป เดี๋ยวฉันจะโทรไปหาพี่แจ็คแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แจ็คไหน
นี่มันคือเรื่องสยอง
แจ็คแฟนฉันน่ะนะ
ไม่ใช่พี่แจ็คเดอะโกสไง
อ๋อ อ๋อ
ทำงานกะดึกอะ
ผมเนี่ยกำลังทำงานอยู่แล้วผมก็ได้เจอกับศพครับ เรื่องมันน่ากลัวมากครับเพราะว่าศพพวกนี้เนี่ยถูกพันด้วยเหล็กแล้วก็ในปากของเขามีเหรียญอยู่นะครับ
ผม ผมอยากอาบน้ำอ่ะผมสกปรกมากเลย
แล้วนายมีเงินไหมล่ะฉันไม่มีเงินด้วยซ้ำอ่ะ
มี มีเงินแต่ต้องทำ
มีก็ซื้อดิเราจะได้อาบน้ำร่วมกัน
อยู่ตรงไหนอ่ะไอที่อาบมันมีป่ะ
ที่อาบน้ำที่อาบน้ำหาก่อน
อืมไม่รู้แฮะ
อ๋อเจอละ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 
นี่นี่นี่ที่อาบน้ำอยู่นี่
เดี๋ยวไปซื้อมาให้
ขออาบด้วยขออาบด้วย
ไม่มีกุญแจขาย
เดี๋ยวทำความสะอาดผนังรอเฮ้ยตรงนี้มันมีลิฟต์ด้วยนะเนี่ย
เอาวันนี้ไม่มีกุญแจขายเหรอ
อาจจะเป็นลิฟต์ห้องบอสเปล่า
อืม
เวอะ เก็บถังน้ำก่อนปึ้ง
เอ้ยแล้วทำไมในห้องมี
ขาดอีกนิด อะไร
ในห้องมีซากเอเลี่ยนเกิด
เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกนะเอ้ยมันมันมันไม่ได้เกิดธรรมดามันไม่ได้เกิดธรรมดามันลากเพื่อนมาด้วย
ว้าย
โอ้
อ้าว
ไอตัวนี้มัน
ย
ยิ่ง
เรื่องเยอะ
ยิ่งเราสกปรกเอเลี่ยนยิ่งออกเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย เอเลี่ยนมันจะออกตอนที่พวกเราน่าจะใกล้จะทำความสะอาดเสร็จแล้วอะ
เออ
พี่โมพี่โมรีบไปอาบน้ำเถอะ
เฮ้ยมีกุญแจกุญแจไม่ขาย
ไม่มันไม่มีกุญแจขาย
ฮะใช่เหรอ
ไม่ใช่รอบนี้กุญแจไม่ขาย
กุญแจขายใช่ใช่
สวยแล้วไงตอนนี้ฉันเหลืออีกประมาณสองสองเมตรอะน่าจะตาย
เหมือนกัน ผมเหลือเม็ดครึ่งด้วย
เฮ้ยทำไมพวกนาย ติดเชื้อกันไว
เอาก็ทำงานเยอะไง
เชื้อไวดิก็เราเจออะ
ทำเยอะเหมือนกัน
อ๋อใช่เพราะเราทำงานเยอะไง
เช็ดอย่างเดียวมันก็ไอ้นี่แล้ว
โอ้ยตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่อันตรายมากนะพวกเราเกือบจะโดนสารกัมมันตภาพรังสีฆ่าตายแล้วเนี่ย
เนี่ยงั้นนายรีบ รีบทำให้มันเสร็จเลยอีกห้าเปอร์จะได้
เนี่ยกำลังเร่งมืออยู่
สะอาดขึ้น แต่ทำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ถังสารเคมีของฉันมีใครเอาออกมาทิ้งบ้างยังพี่เก็บทิ้งแล้วใช่ไหม
เออ
ทิ้งแล้ว
โอเค ฉันคิดว่านะถ้าเราเอาพวกกล่องพวกนี้ไปทิ้งอ่ะ น่าจะทำความสะอาดได้ดีกว่าเอ้ย
โอเคครบแล้ว
มาแล้วพวกเอเลี่ยนบุกแล้วพวกเอเลี่ยนบุกแล้ว
เอ๊ะ ไปแล้ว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 
รีบไปรีบไปรีบไปโอ้โหไอ้หน้าปลาบ๊อบ
วาย
ไอ้หน้าปลาบ๊อบมันเดินตามมาอยู่พี่ไม้ฉีดอยู่ฉีดอยู่
มันเข้ามาไม่ได้เฮ้ยมันเข้ามาไม่ได้เอ้ย
มันเข้ามาไม่ได้เย้
เออ
อ่าฮ่า
โอ้ย ช่างยากเย็นเหลือเกินมาที่ห้องที่เก้าแล้วห้องนี้จะเป็นห้องอะไรเฮ้ยคุกใต้ดิน เฮ้ยมันกำลังกินอยู่เลย
โอ้โห
โอ้โหโหมันกำลังกินนักวิทยาศาสตร์อยู่เลยที่ใส่ชุดป้องกันอย่างดี
โอ้
อุ้ยมันคือบอสอ่ะ
มัน
เราเราเราทำไงดีนะ
แปลกๆนะนำไปก่อนเลยนายนำไปก่อนเลย
เดี๋ยวนะนะนะ มีใครมีเงินแปดสิบไหมเรามา นี่
มี
เฮ้ยผมมีอุ๊ยลูกดอกไม่มีอ่ะกำ
ทำกริดดีกว่ากริด
ทำอะไรผมมีลูกดอกผมมีลูกดอก
นี่นี่นี่เปิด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 เครื่องเผาเปิดเครื่องเผา
เปิดละ
โอเคแล้วก็รอบอสมารอบอส พี่โมรอบอสมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มามา
อ้าวมา
อ้าวอี
อ้าว
พี่กิตมาพี่กิตมารอมันมารอมันมา
วาอีวา แล้วมันจะลงไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันไม่ลง
ยิงยิงลูกดอกไปดิยิงลูกดอกไป
เราต้องฆ่ามันก่อนหรือเปล่า
มันไม่ลงเราต้องเอาเราต้องฆ่ามันก่อนก็ได้เอา เฮ้ยเข้าเตาเผาไปเลยไอ้นี่นี่อ้า
นี่ไง
โอเคตอนนี้
นี่ไง
ตอนนี้หยิบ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 เข้าไปปั่นเลย
เออ
เอ้า
เอ้า
ยังไม่ได้
ไม่มีตังค์แล้ว
<laughs>
มันได้แค่ช่วงเวลาเล็กๆเหรอ
อ๋อคือ
ใช่
โอ้ my god
ต้องฆ่าก่อนแล้วค่อยเปิดเครื่องฆ่าก่อนแล้วค่อยเปิดเครื่อง
โถ่เอ้ยฉันก็คิดว่ามันได้เลยอะ
เดี๋ยวยังไม่มีใครเข็นถังน้ำมาเลย
อุ้ย ในคุกนี้มีศพแล้วก็มีนักโทษประหารเต็มเลย
บอสสามตัวเลยเหรอ
ใช่
บอสสามตัวแล้วค่ายหนึ่งแล้ว
โอเครอบนี้สารเคมีเนี่ยเข้ารูจมูกเราเยอะมากขึ้นนะ เอ
เขา
อพี่โม
ว้าย
ตามนายไปทุกที่เลย
โอ้ย แล้วตื่นด้วยนะ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วอ้าย นี่มันคือบอสแตงกวาดอง กับบอสมัมมี่รีเทิร์น
ทุกคนกินยาดักได้เลยนะ
ไป รถทำความสะอาดมันค่อนข้างปีนยากนะเนี่ย หุย บอสมันอ้าปากกว้างมาก ถ่ายถ่ายถ่าย
เรายังไม่ปลุกมันใช่ไหม
ฉันยังนะฉันยัง แต่ไอตัวเขียวๆนี่มันเหมือนตัวที่จ้างงานเราเลยนะเนี่ย
ว้าย
พี่ไม้พี่ไม้เป็นไงบ้างโอ้ย
โอ้ไม่เป็นไรแต่นายเป็นไงบ้างตอนนี้
โอ้ยนอกจากจะไม่ฆ่ามันจนตายแล้วแกยังไม่ดีอีก
มันหนี มันหนี
ฉันปลุกบอสขึ้นมาละฉันจัดการเอง นี่นี่ฉีดสเปรย์
ฉีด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 
ฉีดสเปรย์ฉีดสเปรย์ เฮ้ยอยู่ใต้บันได
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอายิงลูกดอกนี่เนี่ย
อืมกลเม็ดเคล็ดลับอยู่ใต้บันไดและยิงบอส
ลงมาดิ
อ่า
นี่ลูกดอก
นี่นี่แน่เรียบร้อย
โอ้
ตัวนี้มีซีรีส์ว่า แซด ศูนย์ สาม นะ
โอเคได้ศูนย์สามได้ศูนย์สาม
อุ้ยแล้วไปปลุกไอ้ตัวนั้นมาทำไมอะ
อุ้ย
ได้ศูนย์สาม
โอ้ฉีดได้ฉีดอยู่
พี่ไม้ครับผมปลูกแค่ตัวเดียวคุณปลูกมาอีกเหรอ
ไปปลุกมาทำไม โอ้โหจะเต็มหลอดแล้ว
ผมจะเก็บศพ
แขนขาไม่ได้สิบบาทพอดี
อย่าพึ่งดี
โอเคเรียบร้อย
ยังเคลียร์ตัวไม่เสร็จเลย
แต่ลืมไปมันยังไม่ใช่ศพ
โอ้พระเจ้าทุกคนถึง
เออ
ฮะ
เวลา
เอาสามตัวเรียบร้อย
อาบน้ำ
ฮะ
เอ้ยอาบน้ำข้างบนมีเหรอ
มีมีกุญแจป่ะ
มี
ที่อาบน้ำอยู่ตรงไหนอะ
หาให้หน่อยเดี๋ยวมีไหม
ไม่รู้ จริงๆคุกมันก็น่าจะมีนะที่อาบน้ำ
อย่าบอกนะไม่มี
เรียบร้อยอยู่ข้างล่างครับ
มันควร
ฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ห้องไหนสัก
อยู่ข้างล่างครับ
อ๋อเหรอเอ้ยข้างบนก็มีข้างบนก็มี
ห้องหนึ่งอะ
เอามาบนมาบนมาบนแต่
เอาข้างบนเหรอ
ฉัน
นี่นี่
มีศพด้วยนะ
พร้อมอาบฉันพร้อมอาบ
มาบนมา มาเร็ว
โอ
เอาเอา
ไหนอะ
้
แป๊บแป๊บเอาไอ้ตัวนี้ไป
โอ้
ว้าย
ช่วงอาบน้ำรวม
ไกลได้ไหม นี่เนี่ย
เฮ้ยมัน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 ฟื้นเลยมันขึ้นมาแล้วด้วยมันขึ้นมาแล้วด้วยมันฟื้นมันฟื้น
สนับสนุนโดยกุญแจเน่าๆของชโม
โอ้โอเค
เอ้า
ไปแล้วมาตอนอาบน้ำอาบด้วยกันเลยเพื่อนอาบด้วยกันเลย
<laughs> อาบด้วยกัน
อาบด้วยกันเลยอาบ้ด้วยกันเลยโอ้ย
โอ ย โดนตบอะมันออกจากอาบน้ำเลย
โอเคโอ้
โอ้โอ้โหผมไม่
ย
โอ้ย
ได้อาบเลยผมเลยยิงสเปรย์ให้
สม
นั่นตื่นเลยอ่ะ
วาย
มาโช
เออใส่เข้าไป
ตื่นบ่อยดีนะ
เฮ้ยพี่ไม้ข้างหลังแน่นอนหมาหมาหมาเมเดเมเดหมาเกิดหมาเกิดเมเดเมเดหมาเกิด
ฮะ ไหนไหนมันมาหรือยัง อยู่ไหนก็ไม่รู้รู้แต่ว่า
หมาอยู่ข้างล่างหมาอยู่ข้างล่างไม่ต้องกลัวมันอยู่ข้างล่างพี่กิจจัดการมันได้แน่นอนอ้าแล้วมันปีนขึ้นมา
มาเกิด
เนี่ยเนี่ยคนคนดูข้างบนเนี่ย
ข้างบนทำไม มาแล้ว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 
มาแล้ว
อ่ะถูสบู่ถูสบู่ให้ผมด้วยเฮ้ยทำไม
ถูหลังถูหลังให้
ไม่ไม่
หนึ่ง
ทำไม
มา
แป๊บนึงเผาไอ้อันนี้ก่อน เฮ้ย โอเค เรียบร้อย
ฉีดฉีดล้อ
let's go
พร้อมครับเชิญครับ
oh
อู้
โอเค
yeah คันหลังคันหลัง oh yeah อาบ้น้ำร่วมสาบาน
อาบนำ
oh yeah
<laughs> ฉันชอบนะการอาบน้ำมันดูสามัคคีดี
โอ้ถูหลังถูตัวถูหลังถูตัว
วู้ไม่ต้องซีเรียสเพื่อนห้องนี้ห้องสุดท้ายแล้วหรือเปล่านะ
โอ้
ไม่รู้
หรือเปล่านะ
วาย วายมันเปิดมันเปิดไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้หมาเกิดไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้หมาเกิดอ๋อตอนนี้หมาเกาะไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้หมาเกาะ
หมาเกิดมาเกาะ
ลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
เดี๋ยวผมเอาถังน้ำไป
มันลงไปแล
เฮ้ย
ชั้นส้องนะ
ว
ไอ้บ้าไอ้หมาบ้า
โอเคฝากจัดการด้วยฮะฉันกำลังทำความสะอาดพื้นอย่างสนุกสนานพี่มันมาหาฉันเรื่องนี้โอ้ยโจรใส่หน้าฉันได้ยังไงเนี่ยเอาให้ตายเอาให้ตายฆ่ามันฆ่ามัน
ลุมฉีดลุมฉีด
ตายแน่ตายแน่เยสสุดยอด
เผาเลย
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอมันไปอยู่
ใช่อ่ะ
ใช่
จุดไหนของโลกเนี่ย
ข้างบนเพียบเลย
คือเราต้องเผาทุกอย่างเลยตอนนี้เราต้องเผา
ข้างบนข้างบนด้วยเพียบเลย
แค่รอบเดียวเพื่อนรอบเดียวสุดท้ายแล้ว
เต็มถัง
ปึ๊บ
โอ้โหตรงนี้เพียบเลยตรงนี้เพียบเลย
ถังละหกเปอร์ว่ะ ถังละหกเปอร์
นี่นี่นี่ตรงนี้อีกนิดเดียว
ครับกำลังเอาถังใหม่ขึ้นไปเผื่อไม่พอ
โชบ
พอพอ
พอไหม
เออ
เอ้ยมันเกิดนั่นน่ะไอ้นั่นเกิดนั่นน่ะ
เออ เกิดเกิด
เออมัน
ยัดลงถังฟูฟูฟู
อ่ะถังนี้แป้งถังนี้เอา
เอ้ยเอ้ยตายโอ้โห
ถังว่างอยู่นี่ อ้าว
ตายคาที่
ตาม
มูเงถังว่างอยู่ข้างๆ
เราช่วยเขายังไงดีนะ
ไม่ใช่โดนสารกัมมันตภาพรังสีตาย
อ๋อโดนคือโดนยิ่งโดนตีเยอะมันยิ่งอันนี้ไง
ไม่ก็ใช่ใช่ใช่ยิ่งโดนไอ้พวกนั้นมันยิ่งขึ้นไง
เหลืออีกสองเปอร์เซ็นต์เองอ่ะเหลืออะไรอ่ะ
บวกต้อง
ถังสุดท้ายแล้วถังสุดท้าย
เรียบร้อย
โอเคโอเควู้ ออกจากที่นี่กันเถอะ
เออ
อ้อ
เอาจริงนะ
อ่า
เหนื่อยเหมือนทำงานจริงเลย
เออ
จริง ฉันกลัวว่ารอบต่อไปมันจะคลีนทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเอ้ย
เหนื่อยเกิน
อุ้ย เฮ้ยดูห้องข้างหน้าดิ เป็นห้องแบบวิจัยต้นไม้
ไหนอ่ะ โหแล้วมีปืนอะไรอ่ะเลเซอร์กัน
อันนี้คือห้องสุดท้าย
ต้นไม้จากต่างดาว
ปืนสตัน
อ่าถ้าอย่างนั้นฉันเอาเป็นหน้ากากกันเลยแล้วกันนะ
เออใส่เลย
อันนี้ปืนอะไรอะเลเซอร์โอ้โห
หน้ากากกันแก๊สใส่ปรึ้ง
เลเซอร์กัน
เสร็จแล้วก็อืมหือ ซอมบี้ เอ้ย
เอาถังใหม่เลยผมเคลียร์ไอ้พวกกี้ก่อน
อืมเข้ามาเลย นี่แน่ ไอ้หน้าก้อนหิน
จิ้ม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 
อุ้ยหลุดอีกแล้ว
โอ้ เอ้ยมันมีตัวหมามันมีตัวหมา
อืม นี่จีมันจีมันเลยเนี่ย
ยิง taser นี่ยิง taser ด้วยแล้วปักลูกดอกไปด้วยโคตรเท่เอ้ยมันจะหนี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 
เอาให้ตายอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
มันจะหนีมันจะหนี ยิงไม่ได้ปะเอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อย ไปไปไปสู่สุคติ
อันนี้ตัวละสี่สิบนะโหดๆป่ะ
เอาจริงนะ ใช้ปืนเลเซอร์ยิงจนเกือบหมดอ่ะเปลืองมาก
<laughs>
ไม่แรงเลยอ่ะ แพงทำไมก่อนเนี่ย
เอาไปบอกไว้เผาขยะปืนเลเซอร์อะ
อุ้ย
หรอ
เอาถังขยะขึ้นไปดีกว่า
โอ้ยขยันตื่น ลูกดอกหมดแล้ว
แล้วปืนเลเซอร์
ไม่ต้องใช้ลูกดอกหรอกฉันว่าเราใช้สเปรย์นี่แหละ
ไปข้างหลัง
ฮาดิ อะไรเหรอ
มีคนตามนะ
ว้ายโอ้โห
เป็นไงน้องน้อง
ขอบใจนะ
อืม
ตาม
หาถังขยะ
น้องเข้าถังไปเลย
ผมใกล้ตุยแล้วนะ
ทูฟูอืมโดดมาเพื่อนโดดมา
อ้าย
สเปรย์เข้าไปฉีดตัวเหม็นเรียบร้อย
โอเคโดนแล้ว
โดนสองดอกติดเลยเหรอ
อ้ายออกไป
เอ้ย อย่าเกาะเพื่อนฉันอย่าเกาะเพื่อนฉัน
ไหนอะไหนอะ
มันหนีมันหนีมันหนีข้างหลังตะเกียงข้างหลัง
ไหนอะโอ้
โอ้
มันมันขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ไม่ชอบบอสตรงที่เวลามันตายแล้วมันชอบแบบเป็นชิ้นๆน่ะ
ขึ้นหนีไปแล้ว นายต้องเก็บทุกชิ้นเลย
ไม่ผมว่าถังเดียวไม่พอ
อุ้ยเต็มแล้วอะ
โยนลงมาโยนถังลงมา
แล้วเต็มแล้ว โยนเนื้อลงไปแล้วกันบ
โยนถังลงมาข้างล่าง
โยนโยนส่งไปโยนส่งไป
รุช
เออโยนลงมาเลยเดี๋ยวผมเก็บอยู่ข้างล่าง
โยนถังน้ำบรุช โยนระเบิดบรุช
เฮ้ย
ไป
<laughs>
แล้วโยนลงไปทำไมอะ
เอาไอ้แป้งบอก
ตายแล้ว
นั่นไงเป็นไงล่ะโดนเลย
ไม่
ไอ้แป้งบอก
รู้ทั้งรู้นะ
<laughs>
แล้วโยนไปโดนเพื่อน
รู้ทั้งรู้
แป้งบอกเราก็หูเป็นคนหูเบาซะด้วย
ใช่ก็พี่โมบอกว่าให้โยนลงไปอ่ะ ปิ้ว
ตุยดุยตุยดุยเฮ้ยมีไข่เอเลี่ยนป่ะมีมีไอ้นั่นไหม
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไข่เอเลี่ยนผมสามารถโยนลงไปได้ไหม
อ่
โยนสิลองลองดู
แป๊บแป๊บ
าก็ได้
ลองดู ฉันเคยโยนแล้วนะ
อ่ะผมเผาให้แล้วอ่ะเผื่อสุก้
ก็ได เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยังไม่เกิดมันยังไม่เกิด
เกือบสุกเกือบสุก
อ่ะลงถังกัน
<laughs> โดนจับ
อ่ะ
ไอ้หมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาอุ้ยอุ้ยกลับไปแล้ว
เป็นชิ้นเป็นชิ้น
ขาดนิดเดียวขาดนิดเดียว ข้างบนเช็ดพื้นยังอ่ะ
เช็ดหมดแล้วครับ เหลือแค่เก็บขยะข้างบน
นิดหน่อย
เอ๊
โยนลงมาโยนเสร็จลงมา
เฮ้ยมันมันอยากโยนแต่คนร้องดิ
เฮ้ยอยา
โยน
อ้า
กูเอาทางลับเลย
ไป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 
หนีแล้ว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 
เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยนี่มันทางออกนี่มันทางออก
เฮ้ยเราเสร็จงานแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเราชนะเราชนะ
กลับบ้าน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 
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เออ
กลับบ้าน
เฮ้ยสกปรกสกปรกสกปรกข้างหน้าสกปรก
ดีครับ บริษัทกำจัดขยะพร้อมออกจากที่นี่
วิ่
โอ้โห
ล้อไม่
และเมื่อพวก
วิ่งล้อไม่
ขยับ
เราออกจากสถานีอวกาศติดเชื้อ
หมุนเลย
ดูเหมือนว่าผลงานของเราจะดีมากๆเลยนะทุกคน
ถูกต้อง
ปิดจบ เย้ วู้ฮู้
วิ่
เย้ โอเคค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้บอกเลยนะว่าการทำความสะอาดของเรานะคะหุยสนุกตื่นเต้นแล้วก็ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเอาตรง
สุดยอดเร้าใจ
ว้าว
ๆใช่
Yeah.
และถ้าใครชอบเกมนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ map สนุกสนุก map หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
วู้ฮู
จิ้มจิ้ม
เย้
้ เฮ้ย โธ่ฉันมี spin หนึ่งอันน่ะไหนดูดีว่าถ้า spin เล่นๆเราจะได้อะไรแน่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 โอ้โห
หมุนเลย
เอาด้วย
scrap ห้าอันจบ
สแคปสิบห้าอัน
พอเลย เลิกเล่น ยาฮ
สแกมูผ่าน <laughs> น่าเกลียด